แวมไพร์ผมรู้สึกว่ามันต้องมองข้ามรูปแบบเดิมๆของแวมไพร์ไปแล้วต้องแบบตัวซีดต้องกินเลือดต้องใต้ตาคล้ำไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราลองตีความแวมไพร์แบบอื่นดูแบบเป็นอาจจะเป็นคนเหมือนกันเหมือนเราก็ได้เจอแสงแดดได้ปกติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่างจากเรายกตัวอย่างเช่นเขาอาจต้องการฮีโมโกลบินที่เยอะมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันเริ่มจริงจังไปแล้วเนี่ย
ในความคิดของผมนะผมรู้สึกว่าแวมไพร์น่าจะต้องเป็นคนที่รวยและมีอำนาจครับ เพราะว่าเขามีอายุยืนยาวไง
เขาคงก็ต้องซื้อแบบถุงเลือดมากินทุกวันอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าการจะไปแบบฆ่าคนจะไปการดูดเลือดชาวบ้านอะไรเงี้ยมันในยุคนี้มันอาจจะยากแล้วเนาะเพราะมันมีกฎหมายแบบสืบมีนวัตกรรมต่างๆ ในการตรวจหาได้ง่ายอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะแบบก็อาจจะใช้ชีวิตชิลๆง่ายๆ
เป็นแนวหล่อหล่อ <laughs> หล่อสวยแต่ว่าก็คือเขาจะมีอายุที่ยืนยาวมาก เพราะว่าเขาแบบไม่ตายเนาะแล้วก็ดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าแวมไพร์น่าจะเป็นคนที่private มากๆ แบบว่าเหมือนไม่ไปเที่ยวเลยหรือไม่แบบไม่ออกนอกบ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ
Introvert ไหม
introvert introvert นั่นแหละค่ะ ก็หนูว่าแวมไพร์น่าจะเป็นคนหนึ่งที่กลัวคนกลัวผู้คนเป็น introvert อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ผมว่า แวมไพร์ต้องแบบ extrovert ครับ เพราะว่า ต้องเหมือนพยายามทำตัวให้เข้ากับคนธรรมดา เพราะว่าถ้าทำตัว แบบ mysterious มันก็คนก็จะคิดว่าแบบแปลก
โอเคเป็นคำตอบที่คนละแบบมากคนละมุม
ใช่
ไว้ถ้าเราเคยดูของต่างประเทศนะก็จะเป็นแบบว่ามันมีหลายอย่างใช่ไหมเหมือน feel แดร็กคูล่าแบบตัวขาวๆ แล้วก็ต้องใส่แบบชุดคลุมมีปลอกคออย่างนี้ปลอกคอแบบ ใช่ต้องอยู่ในที่มืดโดนแสงไม่ได้ เราก็ต้องรอชมเวอร์ชันไทยของพี่ไม้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเป็นแวมไพร์ที่แบบแอบแข็งแรงละหนึ่ง ไว แล้วจะมีอะไรอีกก็ต้องรอไปติดตามนะคะหนูก็อยากดูเหมือนกันเพราะ teaser จบเนาะ
นิยามแวมไพร์ใน mindset ของดีเจมะตูมอันดับหนึ่งเลยนะ หล่อ คุณต้องเป็นคนหล่อ แวมไพร์มันต้องหล่อที่พร้อมที่จะแบบว่าเปิดเส้นเลือดใหญ่ให้คุณซวกเข้าไป เพราะฉะนั้นแวมไพร์ต้องหล่ออันดับแรกเลยนะสองต้องใหญ่หมายถึงว่าตัวเขาอะฮะต้องใหญ่ เวลาเขาแบบว่าจะพาเราหลบหลีกเขาต้องอุ้มเราได้ อันนี้สำคัญมากสามก็คือต้องมีเสน่ห์ฮะเสน่ห์ของเขามันต้องเยอะมากคือมองปุ๊บเสื้อผ้าหลุดตะขอไหลได้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องคงนิรันดร์ก็คือเป็นอมตะฮะสี่อย่างนี้เป็นแวมไพร์ได้เลยในสายตามะตูมครับ
ที่แน่ๆคือมันต้องหล่อหล่อแบบหล่อตลอดกาลไม่ว่าคุณจะอายุ100 ปี1,000 ปีก็ยังคงต้องหล่ออยู่ ชอบมากตรงที่ว่าพี่ไม้ ยังคงหล่อตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้จักจนไปถึงวันนี้ ตั้งแต่ยุคที่ยังอยู่อะเป็นวัยรุ่นอยู่อะเป็นแบบอยู่โรงเรียนเพื่อนร้องเพลงพี่ไม้คือตอนนั้นก็หล่อไงทุกวันนี้ก็ยังหล่องั้นก็คือเหมาะสมที่เป็นแวมไพร์ที่สุด ก็นี่คือเรียกว่าเป็น type แวมไพร์ของประเทศไทยหนึ่งคนละครับผม
ก็จริง ๆ แวมไพร์ในอุดมคติเรา ถ้าคิดไม่ออกให้นึกถึงพี่ไมค์ไปก่อน จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยพี่ไมค์อาจจะทำมาเพื่อ feel แบบหลอกตาทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว แต่เขา feel
เหมือนแวมไพร์
feel หลอก feel หลอกว่าเนี่ยแสดงเป็นแวมไพร์นะแต่จริงๆอ่ะเป็นจริงๆ
อ๋อเป็นจริง
เป็นจริงๆเขาเป็นจริง
ตัวขาวก่อนเลย ตัวต้องแบบว่าผิวซีดๆแวมไพร์ต้องผิวซีดๆมีเขี้ยวอะไรเงี้ยฮะใช่ประมาณนั้น